สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมศน.ณัฐกิตติ์นะครับผมกับทำไปเล่าไปสไตล์ YLG นะครับวันนี้มาพูดคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับการใช้งาน Google เอกสารนะครับ จุดดีจุดเด่นของ Google เอกสารนี้ก็คือว่าสามารถเก็บงานไว้ได้ใน Google Drive นะครับ สามารถบันทึกงานอัตโนมัติ สามารถแชร์ไฟล์งานร่วมกันทำได้ในหน่วยงานของเรานะครับ ใช้ได้ประโยชน์เป็นอย่างดีทั้งผู้ที่ปฏิบัติงานรับราชการ หรืองานเอกชนได้ทุกรูปแบบครับ รวมไปถึงใช้ได้ดีกับการทำงานกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาอีกด้วย เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนดีเพิ่มเติมและวิธีใช้งานกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เชิญครับ
ครับมาถึงตรงนี้หลายท่านก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าจะใช้บริการของ Google หรือ Google ที่เราเรียกไปติดปากกันอยู่นะครับ ก็เข้าไปที่ google.com เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะล็อกอิน นะเข้าตรงนี้ก่อนเลยดูไปพร้อมกันเลยนะครับ google.com แล้วก็ เข้าสู่ระบบด้วยนะครับ เข้าสู่ระบบ อุ้ย ของสน.มีหลายเมล ก็เข้าเมลนี้เนาะ ป้อน password เข้าไป เมื่อเข้าสำเร็จแล้วดูซิ เข้าแล้วยัง เข้าแล้วนะครับ เข้าแล้วนะครับ แบบนี้เห็นโปรไฟล์แล้วยัง จากนั้นเราไปที่ 9 จุดมหัศจรรย์นะครับ เข้าที่เอกสารเลยไหม เข้าทาง Drive ดีกว่า จะได้จัดรูปแบบจัดระบบไปในตัวนะครับ เข้า Drive เนาะ ทีนี้เลือกโฟลเดอร์ ทำไงต่อครับ ไปที่บวกได้ไหม ซ้ายบนอ่ะ เลือกเป็นโฟลเดอร์ดีกว่า ตอนนี้คลิกให้ดูว่าไฟล์ พอไฟล์ปุ๊บมันจะมากมายหลากหลาย แล้วก็จะสามารถเลือก ลักษณะของรูปแบบของไฟล์ด้วย ว่าจะให้เป็น แบบรายการหรือแบบไหนนะครับ ไปที่บวกใหม่ ไปที่ โฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อด้วย คลิกบวกใช่ไหม เลือกโฟลเดอร์ใหม่ ตั้งชื่อว่า Google อะไรดี เอาไว้ตรงเรื่อง เอาไว้ตรงเรื่อง สน.ตั้งว่า Google เอกสารสำหรับครูแล้วกัน จะได้จำได้เนาะ กดสร้างครับ คลิกสร้างครับ เกิดแล้วยัง เกิดแล้วนะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า Google เอกสารสำหรับครูนั่นเอง คลิกจุด3จุดด้านขวา และเพื่อจะเลือกที่จัดระเบียบเลือกสีนะครับ อันนี้สน.เลือกสีฟ้าแล้วกัน เรื่องของ Google เอกสารเนาะ ตอนนี้ก็เกิดโฟลเดอร์ใหม่แล้วนะ เห็นไหมครับ แล้วก็เลือกสีน้ำเงิน ลองเข้าไปนี่คือสน.ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะเลือกคลิกขวา Open หรือว่าดับเบิลคลิกก็แล้วแต่ถนัดเนาะ ออกไปเข้ามา ตอนนี้ในโฟลเดอร์ใหม่นี้ยังไม่มีเอกสารเนาะ ยังไม่มีสิ่งต่างๆ เป็นโฟลเดอร์ว่าง ว่างเปล่า เห็นไหมอยู่ในไดรฟ์ของฉัน ทีนี้เราจะสร้างคลิกบวกแหละ เลือก Google เอกสารเข้าไปนะครับ เลือก Google เอกสารเข้าไป หลังจากนั้นก็เกิดแล้วเนี่ย เกิดเป็นเอกสารเปล่านะครับ เราจะทำอะไร ตั้งชื่อว่าอะไรดี ทดลองเนาะ ตั้งชื่อว่าทดลอง มันจะเปลี่ยนให้เราแล้วตอนนี้เราแต่มันอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Google เอกสารสำหรับครู ดับเบิลคลิกเข้าไปมีเอกสารรออยู่ มีไฟล์รออยู่ชื่อว่าทดลองนะครับ เห็นไหมถ้าเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อขึ้นมา เข้าไปดูซิ มีไฟล์ที่ชื่อว่าทดลองเป็นไฟล์ Google Doc นะครับ ลองทำงานดูซิ ที่พูดกันว่ามันคล้ายกับ Microsoft Word มันก็คือพิมพ์งานนั่นเองเนาะ หน้าตาก็คล้ายกัน เครื่องมือที่ใช้งานก็คล้ายกัน ลองออกไปดูว่ามีไหม มี นี่คือข้อสรุปว่าเขาบันทึกอัตโนมัติให้เรานั่นเอง ออกไปเข้ามาใหม่ ก็จะเจอว่าสิ่งที่เราทำงานค้างไว้นั้น ถูกบันทึกอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เข้ามาอีกครั้งไหม ตรงนี้มันอยู่นอกหรือเปล่า อยู่นอกด้วยเนาะ แต่เราอยากจะบอกว่าอยู่ในโฟลเดอร์จัดระเบียบง่าย เข้าไปในโฟลเดอร์ ทดลองอยู่เนาะ ไฟล์ที่ชื่อว่าทดลอง เห็นไหมที่พิมพ์ไว้เมื่อสักครู่ยังอยู่ แสดงเขาบันทึกให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่คือความสะดวก ลองแทรกรูปภาพไหม ลองแทรกรูปภาพ ไปที่รูปภาพก็ได้ไปที่แทรก แล้วเลือกรูปภาพก็ได้ ตรงนี้เลือกรูปภาพเลย แล้วก็ไปเลือกที่ไหน ที่อัปโหลดจากคอม รูปนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์ เลือก อาจจะดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้ มาแล้ว นี่คือแทรกจากคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง อีกแบบเลือกจาก Drive นะครับ เมื่อกี้คลิกเลือกจาก Drive นะครับ ก็จะมีรูปภาพที่เราอัปโหลดไว้ใน Drive นั่นเอง ภาพไหนดี <coughs> เนาะสน.มีปัญหา เรื่องเสียงนิดหน่อยแต่ก็ตั้งใจทำงานให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจอย่าเอาแค่เกียรติบัตร จงเอาความรู้ไปใช้งานจริงแล้วสน.จะชื่นใจมากไปที่โรงเรียนถ้าพวกเราบอกว่าดีใจที่ได้เกียรติบัตรสน.ก็ดีใจ 50% แต่ถ้าพวกเราบอกว่าดีใจที่ได้ความรู้และทำงานได้จริงสน.จะดีใจ 100% เลยนะครับ ตรงนี้แทรกจาก Drive ด้วยแทรกจากเครื่องด้วยนะครับ เน้นๆเลยนะวันนี้เน้นการแทรกภาพจะเลือกที่แทรกรูปภาพหรือจะไปที่ไอคอนรูปภาพแล้วแทรกก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้งานอยู่ในทดลองนะครับอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่าทดลอง ทุกอย่างบันทึกอัตโนมัติลองเข้าไปอีกครั้งหนึ่งว่างานยังอยู่ไหม อันแน่อยู่นะครับสำเร็จนะครับทุกคน
เป็นไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในส่วนนี้นะครับใช้การได้ดีแน่นอนกับ Google เอกสารหรือ Google Docs นะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ